สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทำขนมปังโรลนะคะ สูตรทำง่ายนวดมือค่ะ ไม่ยุ่งยากไปดูกันค่ะ ค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราใช้นมสดอุ่น 160 มิลลิลิตร แล้วก็น้ำตาลทราย 50 กรัมค่ะ ตามด้วยไข่ไก่ 1 ฟองค่ะ ในคลิปใช้เบอร์ 2 นะคะ แล้วก็โรยยีสต์ลงไป 1 ช้อนชาค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นคนให้เข้ากันและพักไว้สักครู่หนึ่งค่ะ มาดูในส่วนของของแห้งนะคะ เราใช้แป้งขนมปัง 200 กรัม แป้งสาลีอเนกประสงค์ 100 กรัมค่ะ นำของแห้งใส่ลงในชามผสมค่ะ ตามด้วยเกลือ 1 ช้อนชาค่ะ แล้วคนให้เข้ากันก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราทำหลุมตรงกลางไว้ค่ะ แล้วก็นำของเหลวที่เราผสมไว้เมื่อสักครู่นี้ใส่ลงไปค่ะ ปาดเอาน้ำตาลทรายใส่ลงไปให้หมดนะคะ ค่ะ แล้วก็ค่อยๆคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ คนจนไม่สามารถใช้พายซิลิโคนคนได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นใช้มือนวดกันค่ะ ค่ะ เราก็คนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนเป็นใช้มือนวดค่ะ นวดพอให้ส่วนผสมเขาเข้ากันตามภาพเลยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราใส่เนยสดนะคะ หรือมาการีนก็ได้ค่ะ 50 กรัมค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็นวดให้เข้ากันค่ะ นวดประมาณ 5-10 นาทีนะคะ การใส่เนยลงไปเนี่ยจะช่วยให้ขนมปังของเรานุ่มมากขึ้นนะคะ ค่ะ เราก็นวดให้เข้ากันค่ะ นวดให้แป้งเนียน วิธีการทำให้โดเขาเนียนมากขึ้นนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเปลืองแรงนวดมากนะ เราใช้วิธีการตามภาพเลยค่ะ จับโดขึ้นมานะคะ แล้วก็ตีลงในชามนะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็นวดให้เขาพอเนียนค่ะ ประมาณนี้นะคะ หรือใครจะนวดให้ขึ้นฟิล์มมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นเราคุมพักไว้ 50 นาทีค่ะ ค่ะ อันนี้ก็พักครบ 50 นาทีแล้วนะคะ เราก็กดไล่ลมออกค่ะ อันนี้จะช่วยลดกลิ่นยีสต์นะคะ ค่ะ กดไล่อากาศไล่ลมออกจากตัวโดนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ออกจากชามค่ะ นำมาวางบนโต๊ะของเรานะคะ คลึงเป็นก้อนกลมแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะทำงานทีละครึ่งนะคะ ค่ะ เราก็ตัดออกเป็น2ส่วนแบบนี้นะคะ อีกส่วนหนึ่งเอาวางพักไว้ในชามหาอะไรคลุมไว้นะคะ ใช้ผ้าผืนเมื่อสักครู่นี้คลุมไว้ก็ได้ค่ะ ค่ะ เราตัดทำงานทีละครึ่งนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ขึ้นรูปได้ง่ายนะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็กดให้เขาเป็นแผ่นค่ะ เราใช้ไม้คลึงแป้งแบบนี้เลย คลึงเป็นแผ่นนะคะ ค่ะ เราก็คลึงไปเรื่อยๆเป็นแผ่นบางๆค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทาด้วยเนยสดค่ะ เนยสดนี้เราจะใช้เป็นรสจืดหรือว่ารสเค็มก็ได้นะคะ ค่ะ เราก็ทาให้ทั่วเลยค่ะ เมื่อทาทั่วดีแล้วนะคะ เราโรยด้วยน้ำตาลโอทึงค่ะ หรือว่าน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะคะ โรยให้ทั่วเลยค่ะ แต่ใช้น้ำตาลโอทึงเนี่ย รสชาติเขาจะอร่อยกว่า น้ำจะนัวกว่าเนาะ อันนี้เป็นน้ำตาลที่เขาโรยบนเฉาก๊วยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็โรยด้วยลูกเกดค่ะ ใครอยากให้ลูกเกดนิ่มนำไปแช่น้ำร้อนก่อนสัก 10 นาทีนะคะ เราก็เอาลูกเกดมาโรยให้ทั่วเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะม้วนกันค่ะ ค่ะ เราก็ม้วนตามภาพเลยค่ะ ค่ะ หลังจากม้วนเสร็จแล้วเราก็กดปิดรอยต่อตามภาพเลยค่ะ ค่ะ วิธีการตัดนะคะ เราจะใช้ด้ายค่ะ ทำตามภาพเลย 1 เส้นนะคะ ค่ะ ตัดแบบนี้ค่ะ จะได้ตัวโลที่สวยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้มีดเนี่ยตัดออกมาเนี่ย โลเขาจะแบนลงไปตามรอยมีดนะ เราก็จะทำให้ ขึ้นรูปได้ไม่สวยนะคะ ค่ะ ก็ทำตามภาพเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาเรียงใส่ถาดค่ะ ถาดก็กุกระดาษไขนะคะ หรือว่าทาเนยขาวก็ได้ค่ะ ค่ะ เราพยายามปิดรอยต่อให้สนิทนะคะ ค่ะ เมื่อเรียงเสร็จแล้วเราคลุมผ้าแล้วพักไว้ประมาณ 15 นาทีค่ะ ครบเวลาเอาผ้าออกนะคะ แล้วเดี๋ยวเรานำเข้าไปอบกันค่ะ อันนี้เราทำได้ 2 ชิ้นเนาะ ก็จะได้ 2 ถาดค่ะ หลังจากนั้นเรานำไปอบ 170 องศาประมาณ 20 นาที หรือจนกว่าขนมปังเราจะสุกค่ะ สุกออกมาก็จะได้หน้าตาตามภาพเลยค่ะ ก็จะได้โรลหอมๆนะคะ เอาไว้กินกับชากาแฟ หรือว่าจะทำไว้ให้เด็กๆกินก็ได้ค่ะ รสชาติก็จะออกหวานๆนิดๆนะคะ จากการที่เราโรยน้ำตาลโอทึงเนาะ แล้วก็เปรี้ยวๆนิดๆจากตัวลูกเกดนะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจนะคะ สูตรนี้ทำได้ง่ายๆอีกแล้วค่ะ ค่ะ ก็หากเพื่อนๆชอบฝากกดติดตามแล้วก็กระดิ่งนะคะ ทั้งทางช่องทาง YouTube Facebook เพจ Krua Maenai TikTok แล้วก็ IG Krua Maenai ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ